ที่ห้องประชุมอาคารเรียนวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ จัดโครงการนครสวรรค์เมืองคนดีด้วยวิถีธรรมศึกษาประจำปี 2566 โดยมีพระสิริวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์และนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมโครงการ โดยโครงการนครสวรรค์เมืองคนดีด้วยวิถีธรรมศึกษา จัดขึ้นเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ บุคลากรในสังกัด หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชน ได้เรียนรู้และเข้าใจหลักพุทธธรรมที่ถูกต้อง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน มีความรู้คู่คุณธรรม และเสริมสร้างศีลธรรมเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนในสังคม ห่างไกลอบายมุข สิ่งเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย นำไปสู่ความสมานฉันท์ปรองดอง และความสงบเรียบร้อยในสังคม ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ จำนวน 43 คน และประชาชนทั่วไป 3 คน รวมทั้งหมด 46 คน โดยมีแผนการเรียนการสอนจำนวน 15 สัปดาห์
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ